สวัสดีครับ มาอัปเดตผลงานนะครับ จะขออนุญาตส่งงานที่ค้างไปก่อนนะครับนี่นะครับ โอนเงินมาทิ้งไว้แล้วครับ นานแล้วนะครับ ยังไม่ได้ส่งให้เขาเลยครับช้ามั่งเร็วมั่ง ไล่ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามเร่งให้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวไว้ไม่ได้นะครับ ส่งได้ทุกวันนะครับ เซ็ก กับขนส่งไว้แล้วนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ จะส่งให้ ท่านไปก่อนนะครับ3กระบอกนะครับ ทำไม่ทันจริงๆครับ ปีหน้านี่จะเปลี่ยนระบบใหม่พันท้ายใหม่หมดนะครับทรงใหม่นะครับ ปีนี้เอาทรงนี้จบไปเลยนะครับ ท่านใดที่ ต้องการหรือ สั่ง ภายในปีนี้ ส่งให้ ปีหน้านะครับ ปีนี้ ส่งไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าท่านที่ สนใจจะสั่งทิ้งไว้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ระบบ เซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับถ้าท่านเอาไปก็เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันให้ไปก่อนนะครับ พยายามหยอดน้ำมันนะครับ ที่สำหรับ ใส่แกนโอลิงนะครับ บ่อยๆนะครับ ยิ่งหยอดบ่อยแค่ไหนก็ยิ่งดีนะครับ หยอดนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องให้เลอะเทอะนะครับ เพราะว่า มันป้องกันรักษายางโอลิงนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยเนาะ ประมาณนี้ ผลงานนะครับล่ำเล็กนะครับ นี่ทำก็ล็อกนี้ให้ด้วยนะครับ ปีหน้าได้ จะทำระบบใหม่นะครับ รอแป๊บนะมีส่วนหน้าส่วนหลังนะครับ ตอนนี้เร่งมือให้เต็มที่นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยขอโทษขอโพยด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ อาจจะช้ามั่งเร็วมั่งก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนที่ผมรับเงินมาแล้ว ยังไม่ได้ส่งของให้รอแป๊บหนึ่งนะครับเร่ง ผมเร่งอยู่นะครับ ประดูแดงประดูติกพี่แดง แดง ก่ำก็มีนะครับ อาจจะช้าเร็วมากต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้ก่อนนะครับ3ท่านนะครับ ยังไง ขอฝากผลงานด้วยเนาะ ก็ถ้าขาดเหลืออะไร สำหรับ ท่านที่มียางโอลิงนะครับ ที่ผมส่งไปให้แล้วมันไม่พอนะครับ แนะนำให้ซื้อ ร้านขายอะไรมอเตอร์ไซค์หรือว่าสั่งใน Lazada นะครับ ส่วนมากของผมมีบ้างไม่มีบ้างครับ ประมาณนี้นะครับ ต้อง ขอโทษได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงขอฝากผลงานด้วยเนาะ ขอบคุณครับ